อาทิตย์ที่แล้วก็มานี่ใช่ไหม อาทิตย์ที่แล้วพาแฟนมาใช่ไหม
ไม่ครับ อาทิตย์ที่แล้วครับ นี่ครับผม ช่องบ้านนอก Fishing Channel ครับผม วันนี้จะพามาตกปลานะครับ ที่บ่อตกปลาป้าไหมนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ โอ้ย อย่างนี้
ช่องไหนนี่
เอ้า บ้านนอก Fishing บ่แม่นบ่นี่
มันบ่แม่น
มันช่องหยัง
เกินไปแล้ว มันช่องข่อย
เอ๊ะ เกินไปของเขา
แม่นบ่ ช่องบ่าวไทยสาวลาว Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตกปลา อยู่บ่อปลาหยังก่อ
ตกปลาป้าไหมนะครับ
ป้าไหมอยู่ไสก่อ
อยู่สมุทรปราการนะครับ
สมุทรปราการแถว
วัดศรีวลีน้อยครับ
บอกรายละเอียดเพิ่นแหน่
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่ครับ
เบ็ดคันละ
มาเบ็ดคันละ 30 บาทนะครับ แล้วก็ปลาออกตัวละ 15 บาทนะครับ ปลาเล็กนะครับ 3-4 นิ้วครับผม เดี๋ยวรอดูรายละเอียดต่อไปนะครับผม
ฝากติดตามช่อง
บ้านนอก Fishing Channel นะครับผม
บ้านนอก Fishing Channel ด้วยนะครับ กดติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะได้ปลาตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็ก โอเค
กินอะไรแล้ว บางครั้งให้มันกินยาเลย บอกมันเฉยๆ มันไม่กินหรอก
ครับผม ดูตะกร้อมองเบอร์ 7 นะครับ โดนปลาใหญ่ เป็นไปได้ยังไงครับผม เบอร์ 7 โดนปลาใหญ่ครับ
เอากะละมังไปรวม เทน้ำรวม
น่ะ เห็นปะ แต่ว่าดากเบ็ดก็เด้งอะ เห็นปะ เทวดาเบ็ดก็เยอะ ไอ้ของตั้งซ่อนของที่ใส่ตัวมา ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ตั้งซ่อนเหรอ เห็นปะ เกือบแล้วเลยตัวนี้
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ครับ แต่ก็มองเบอร์ 7 โดนได้ไง
โดนเลย
งวดนี้ ปะล่ะ
เออ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มทำแต้มแล้ว
แดดเริ่มออกหน่อยๆ ปลามันจะกิน
เตาผมเลยนะครับ
เอาเลยใช่ไหม เอาเลย กินเลย
เอาขึ้นหนึ่งเลย
ดูไซส์ปลานะครับ ดูไซส์ปลา ระดับ
เลือกมาเลย เอาตัวไหนเอาขึ้นมาวางกิโลเลย
ระดับ
สามตัวเลยไงปะ
โลบ่กะ โลบ่ทำ
โล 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 โล
โลครับ ระดับโลนะครับเนี่ย ระหว่างรอตกปลานะครับ เชฟกาก็จะทำการฆ่าปลานะครับ เพื่อจะไปเผา
โอ้ เส้นนี้ก็เป็นสุกของเส้นจืด
<laughs> เป็นไงครับ เชฟก้าเป็นไงครับ
สุดยอดครับผม
สุดยอด
วันนี้มาเอาบรรยากาศเฉยๆครับ
ปล่อยอยู่กับแพก่อนนะมั้ง
<laughs> ล้างน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้
แกไม่เอารองเท้าไปล้างแล้วเก็บมาไว้ข้างหน้าเนี่ย
ปลาไม่ตายนะครับ
เดินเข้าไปหยิบเลย
เน้นหมาเนี่ย
เอายัง
เน้นหมา ไม่
เอา โอเค นิด โอเค ทำการแบะท้องปลา
ฝนมีด
<laughs> ทำการแบะท้องปลานะครับ ควักไส้ ควักตับไตไส้พุงออกนะครับ เพื่อจะเป็นทำการไปเผานะครับ อันนี้ตัวถึงโลไหม เชฟก้า
สองตัวเกือบโลครับ
สองตัว
เอ้ย เกือบ สองตัวโล
สองตัวโล โอเค
ตัวละ 9 ขีด
ตัวละ 9 ขีดนะครับพี่น้อง ใครที่สนใจจะมาตกปลานะครับ บ่อปลาอะไรนะ เชฟก้า
บ่อตกปลาป้าไหม
บ่อตกปลาป้าไหมนะครับผม อยู่ที่สมุทรปราการใช่ไหมครับ เป็นปะ สมุทรปราการนะครับพี่น้อง ใครสนใจที่จะ
บางพลี บางพลี
บางพลี
สมุทรปราการ
ก็ เข้า Google เลยครับพี่น้อง มาตามแมปเลยนะครับ นี่แหละครับ อันนี้ทำการ เรียบร้อย ครับ ระหว่างรอให้ปลาติดเบ็ดนะครับ ก็มาทำการ ครัวปลาบ้านผมเรียกว่าครัวปลานะครับ นี่นะครับ เอาเครื่องนงเครื่องในออกนะครับ เพื่อจะเอาตะข่าตะไคร้ยัดเข้าไปนะครับ ทำการเผานะครับผม โอเค เราก็ได้ปลาสองตัวนะครับ สองตัวก็ เป็นโลครับสองตัว
ที่นี่บรรยากาศดีครับ มาตกพร้อมมีอุปกรณ์ให้ปิ้งย่างได้ครับผม
อุปกรณ์ปิ้งย่างเท่าไหร่นะครับ
ชุดละ100 บาทครับ
ชุดละ100 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ พิมพ์ เข้าทาง Google เลยนะครับ มาตาม แมปได้เลยครับ แผนที่ได้เลย ราคาเป็นกันเองนะครับ บ่อนี้ ปลาใหญ่โลละ65ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปลาเล็กโลละ15 บาทนะครับ โอเค
ปลาเล็ก 3 นิ้วครับผม
โอเคครับ โอเค ตอนนี้เราครัวปลาเสร็จแล้วเราก็ทำการยัด ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เข้าไปในท้องปลานะครับ โดยเชฟก้านะครับ นี่นะครับ ครับ ดูหน้าตาเชฟของเรานะครับ เป็นไงครับบรรยากาศ ตรงบ่อนี้เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ สุดยอดนะครับ ใครอยากจะ มา รับอากาศบริสุทธิ์นะครับ เชิญได้นะครับ นี่ครับ ยัดเข้าไปเลยครับ
สอดไส้
นี่ครับ ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือครับ เกลือ นี่แหละครับ ทำไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ เทลงราดนะครับ ราดให้มัน
ผ่านข้างล่างแดงแล้วเขี่ยแล้วก็เอาวาง
ให้ เต็มตัวปลาเลยนะครับ
ข้างล่างแดงแจ๋แล้ว
นี่ครับ นี่นะครับ ใส่ไม่ต้องยั้งนะครับ
วางคู่ไปเลย
พลิกหน้าพลิกหลังนะครับ ใส่ไม่ต้องยั้งนะครับ เกลือ
ทำให้ปลาไม่ไหม้ครับผม
เค็มๆทำให้ปลาไม่ไหม้ครับ เชฟกล้าบอก โอเค โอเค หลังจากนั้นก็
เดี๋ยว
ตะแกรงเลย
หาตะแกรงก่อน เดี๋ยว
ไม่สดนะ เอาป้ายออกก็ยังดิ้นเลยเห็นป่ะ
แบบสดๆ เลยนะครับ
ฝางอ่ะ สองตัว
นี่ครับ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
ทุบกะละมังอ่ะ มันยกแยกอ่ะ
เจ้าของบ่อการันตีเลยครับว่าสด สด สดมากครับ
แม่งลงไปเลย
โอ้โห เกลือครับ เกลือหรือว่าทะเลครับนี่ โอ้โห เป็นไงครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เป้งๆ เลยนะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ วันหยุดวันพักผ่อนครับ รอให้ปลาสุกทีนี้ โอเค เอา สู้ไป สู้ไป
มาด้วยนะจ๊ะ ไฟแรงนะจ๊ะ
รุดแล้วบ่
รุดแล้ววะกะ โอ้ย อิหยังวะ ตอนนี้เราก็ได้ปลาเผาเลยครับ ปลาเผาแบบไหม้ครับ
อีกาบินข้าม
ดูเผาแบบไหม้เลย ระหว่างรอครับ
ไหม้นอก ไว้ใน สุกดี
ไหม้นอกว่ะ <laughs> แจ๋วสนุกนะ แจ๋ว โอเค กินได้เลยครับทีนี้ ตัวใหญ่ๆ ครับนี่ เบิ่งเด้อนี่ งวดนี่ ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ตัวบิ๊กๆ เนาะพี่น้องเนาะ
มันอีกหัวสัก ยกขึ้นมา
โอ้ย เด็ดละพี่น้องเอ้ย
เออ พูดอะ
พี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ใหญ่ๆ โจะๆ เลยพี่น้องเอ้ย
ปลาสิเริ่มกินเหยื่อ ปลาสิเริ่มกินเหยื่อ
เบิ่งพี่น้อง
ปลาก็สิเริ่มกินเหยื่อ
มันจะกัดจัง
จุดอันนี้ก่อน กดอันนี้ออก